สบายดีสบายดีหมดทุกคนมื้อนี้อยู่กับรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้สามพ่อลูกเฮากะสิมาเฮ็ดเวียกอีกแล้วเนาะมื้อนี้กะสิมาล้อมหัว ล้อมหัวสวนหญ้าเนาะเพื่อเฮ็ดให้มันเป็นล็อก แล้วก็สิปล่อยงัวเข้ากินเนาะ ตอนนี้เฮาก็มายืมเสียมของแม่ป้าเฮา โอ้
คนขายาว
โอ้ อะ ย่านก็ เฮ็ดจังได๋ไป
เอาก็ข้ามมาแล้วแหละ จ้างค่าข้ามมาแล้วนะ
เอสิไปเลยวะ
อืม
มันกลัวนะ ไม่ตายจ้ะ ไม่ตายตายตาย ไป มื้อนี้ก็มาเวียกอีกละเมื่อวานนี้ไปตัดลักหัวมื้อนี้มา ฝั่งลักหัวเนาะ แล้วก็ล้อมหัว เอาล้อมหัวส่วนหญ้าอ้อยแล้วก็ สิปล่อยงัวเข้ากินเลย เพื่ออัน อันนี้ก็เป็นนาของเฮาเนาะ ซึ่งไถแล้วแล้วว่าสิปลูกหญ้าหมดก็เลยว่าบ่ได้ปลูกว่าสิเฮ็ดนาปีนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่เนาะ ตอนนี้ก็ ตัดพอตัดหญ้าให้งัวกินเนาะ ช่วงนี้ค่อนข้างว่าเวียกหลายเดะหน่อยนึง มาบ้านประมาณใกล้สิฮอดสองเดือนแล้วเนาะทุกคนไม่ไผกระท้วงน้องรถว่า ตุ้ย <laughs> ทำไมตุ้ยทำไมดำอย่างนี้ มาบ้านแล้วทั้งตุ้ยทั้งดำเนาะทุกคนไม่ไผกระท้วงน้องรถ พอตัดหญ้าให้มันกินเนาะ มันก็กินมาพอ
ตัดแล้วงัว
เออ มันยังบ่ลึงตี้ หรือว่ายามนี้หญ้ามันไล่แล้วมันเลือกกินบ่
มันกินเอง
หญ้าไล่แล้วเลือกกินตี้
มันไม่ได้คือกล้วย
กล้วยก็ยังเลือกกินนะมันหญ้ามันบ่อึดแต่ยามนี้นะ งามมาแท้ว่าหญ้าอันนี้ ว่านที่พี่เลือก บัดอันบัดสิให้มันตายบ่ตายง่ายๆได้นี่นะ
ตัดก่อนงัวเขามันเหยียบมันแล้วมันจะตาย
คุณนะ จุดว่าจีมขึ้นขึ้น แถวถึงพดเขี้ยวแถวนี้พดเรื่อง มื้อนี้เฮาสิมาขุดลักหัวตัวนี้เนาะทุกคน มาขุดแล้วตัวนี้ตามแล้วพอตัดเลยเฮาสิ คั้นตัวนี้ไว้เพราะว่าเฮาสิปล่อยงัวเข้ามาแล้วย่ามันกัดกินหญ้าอ้อยนี้เนาะ หญ้าอ้อยกระปุ้งแล้วตอนนี้ หญ้าพันธุ์กะเขียวงามแล้วเนาะ น้องลีกะเป็นคนดุมั่น
มันมากเลย
บ่มีคาดนะเนาะกวดกวดกองกองแล้วจึงอันหอบ ยังอ่อนอยู่อยู่อันส่วนอย่างเฮาหั่นมันอันนั้นโพดละแก่โพดแล้วข่อยก็บ่อยากกิน ขุดลักหัวแล้วแล้วอันใดอีกวันนี้
หาคู่มือมา
ซอกเวียกทุกมือนะ
มา
ซอกเวียกทุกมือนะบ่เฮ็ดหยังนะ
พูดแล้วแล้วก็มา
มื้อนี้มาสี่คนแม่บางเด้แม่บางมาตัดหน่อยแย่
น้อยแย่ น้อยแย่
<laughs> ชื่อก็แหละ คิดว่ามันสิบ่ป้องหรือป้องใช่ไหม เข้าไว้เถอะ อืม งัวน้องนี่ง่ายเว้ยไวเว้ยงัวน้อง งัวเฮาบ่ทันซ้ำใหญ่สักตัวนี้จ้าเทื่อ
เอ้ยงัวผู้ใดนี่
งัวพอไซ
อืม
นี่นะทุกคนมื้อนี้เฮาก็ หอบยาแล้วแล้วเฮาก็สิไปย้ายลักหัวแล้วจึงขุดเนาะ
เออนางลีกับพ่อนางลีเด้อ
ประมาณเมตรนึงว่ะ
แม่ปลายเออเออแหละ
แดดกำลังฮ้อนเนาะทุกคน
เออไปโลดไป สีหน้าเป็นอะไร เมื่อยแห้งวะ
หนักมันบ่ได้เมื่อยนะมันหนัก
นักแห้ง
วันนี้แม่บางมาเป็นมือกล้องได้ผลนี้นะ
แม่บางเป็นมือกลองเขาก็เต็มที่นี่นะเจ็บแอว เฮ้ยแอวอันนี้ เมื่อยวะ
หนัก
นัก <laughs>
แดดกะพอดีฮ้อน ผัดกับแดด
อืมพอคดกับแบกนี่พูดพอคดกะ ห้ามกันเอาหลักง่ายนะ
อันนี้เอาตัวอ่อนมาปลูกคิดว่าสิบอกเนาะ
อืม อันนี้แม่นส่วนหญ้าพันธุ์อ้อยอันนี้นะ ส่วนหญ้าพันธุ์อ้อยนี่ก็เริ่มจะงามละ เอาเอาอีก ยิ้มเด้อเด้อ <laughs> แบกหลักหัวก็ยิ้มเด้อเด้อ
แถวถึงบทเที่ยวเนาะแถวลุ่มพะเรื่อง
<laughs> ดินบ่งามเนาะ แถวเดียงแล้วดินไฟไหม้ หลักใหญ่จนได้ห้ามกันเนาะ
ร้อนมากเลยทุกคน มาต้องมาที่เต้า
เขาที่มาที่เช้าแล้วแต่ตอนพอดอกไม้
อ้าวพอมาเทเดินนี่ มาซินี่วะ
หัวหน้า
เออ ลักน้อยไปเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้คือ อืม
ยายรักหัวแล้วแล้วกะลาสิเกียมขุดบัดนี้ ล้อมเพื่อบ่ให้ควายมันมากัด นี่เนาะล้อมแต่นี้ไปหานั่นได้ฮอดสามสิบเมตรบ่หน่อย บ่ฮอดเนาะ ประมาณสาวห้า ประมาณสาวห้าเมตรนี่แหละหรือว่ากายวะ
เตรียมเป็นข่าวดีสุด
เอาเอา ยังสิแทกเลยวะนี่ไม้ก็อยู่นี่เด้สัน
พ่อยังไม่ได้เท
<laughs> จะซอกไม้นี่วะ <laughs> คุณมาวะ
คุณมาวะ
ไป
เขาอีแม่ไปซื้ออะไรเนี่ย
โอ้ยแนมขุด อากาศร้อนอ้าวมากเลยทุกคนเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะคะ เออ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ ไม้แล้วก็ขุด
เข้ามาแล้วบัดนี้นะหลักหัวนี่ เจ็บแอวเด้นั่งก็ได้ เลิกแล้วแหงแล้วลิเอ้ยไม่เบิ่งหลักนั้นกะ เบิ่งหลักนั้นก็เลิกแล้ว ดีแต่ฟ้าบดเนาะลีเนาะ โอ้ฟ้าบ่บดนี่โอ้แหงบ่เว้าเลย ก็เมื่อยแหงเข้ามาละ ทุกทีทุกทีละเฮ็ดเวียกให้นะ
ยายเอาก้นมา
<laughs> เบิ่งแม่เป้งตัวนี้ <laughs> ขุดนะใกล้สิแล้วล่ะ
ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะทุกคน อันเฮาขุดแล้วฟังแล้วเมื่อไรอย่างประมาณ
อืม
สองสี่หกประมาณเก้าหลักเนาะอยู่นี่ยังบ่ทันแล้ว
อืม
หลักหัวเกือบบ่พอน้ำนี่โค้งหนึ่งบ่พอเนาะต้องประมาณสองโค้งพุ่นแหละสองสามโค้งว่าจัง
สองโค้ง
อืม
สองโค้งก็เรียบร้อยละล้อมเอาหญ้าพันน้อยๆอันนี้นะน้อยเดียวนึงนะใส่เงินอีกสองสามแสนพุ่นนะ
กวงเติบกัน
หญ้าพันอ้อยนะ
นี่ไปนี่บ่แม่นอันสิบห้าเมตรพุ่นบ่
เออ
สิบห้าเมตรคูณสี่สิบเมตร
เออประมาณนั่นแหละสี่สิบพุ่นแหละหลังหัวนี่กะหลังหัวนี่กะเม็ดปลายพุ่นได้นี่นะมันสามสี่สิบหลักพุ่นบ่นี่เป็นแถวไปนี่นะบ่แม่นน้อยๆได้เบิ่งคือน้อยเนี่ยมันตาดินกว้างเนาะบัดแล้วมันก็กว้างหั่นแหละยาวหั่นแหละนี่สามสิบปลายหลักเกือบฮอดไร่บ่
ไร่หนึ่งบ่ไร่
อืมบ่หลายแหละอันนี้มันดินเฮามันกว้างแล้วเบิ่งคือว่าน้อยเดียวแต่แล้วมันก็หลายอยู่อดทนใกล้สิแล้วละ
ไปแต่ดินทราย
อืมไข่แต่ดินอ่อนดินกับดินแป๊บดินทรายเห็นเด็กก็ใส่แต่เงินโอ้ย
ฟ้าบดแล้วก็ฟ้าลมน้อยหนึ่งเอาเข้า
ได้แล้วลูกเลยได้แล้วเลิกสำนั้นละ
รักเงยสิ
อืม
ห้าม
โอ้เอาอ่ะลุกขึ้นเอาทางปลายมันยกขึ้นแน่ไม่หลักน้อยเอาหลักเยอะแท้ว่าพอหันเห็นเลย เห็นละ อืม อืม ดินก็แม่นดินทรายแบบนั้นแล้วก็งามได้อปลูกเขาเนาะ
บ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นเขาเจ้าขุดแล้วหัวแบบนี้บ่เนาะ อยู่ล้องชานนี่เขาเจ้ายังจ้างขุดแบบนี้อยู่ แต่ว่าอยู่บ่อนบ่อนอื่นบางทีเขาเจ้าก็เอาจักรขุดไป
โอ้ย คือ
แต่ก็ได้กึ่งเลยอันจักรหั้นนะมันตรด
อืม บ่ได้
ดินแบบนี้สิสิขุดง่ายอยู่ดินมีหินก็ขุดบ่ได้อีก
ไปใส่แห้งคือเก่านะ ยังสามหลักเนาะ ยังแท้กะสองหลัก ยังหลักหนึ่งเนาะบ่พอแท้ที่ไปเอาหลักอยู่หั่นเนาะ
พอแล้วเดี๋ยวตัวนึง
เด้เก็บกับตัวนี้ก็มีแต่สองอยู่หั่นเนาะ สามอันแม่นละพอดี
ว่าตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้ว เดี๋ยวแล้ววันนี้ <laughs> คือดอกเห็ดนี่เลยเนาะก้มลงแล้วนี่ <laughs> สิ้นสุดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปนั่งพักผ่อนหน่อยนึงกินน้ำแล้วก็ ถ้าให้พ่อมาแล้วก็จึงว่ากันเนาะว่าสิกลับหรือว่าสิเฮ็ดต่อเนาะ ไข่แต่ฟ้าบดแล้วก็ฟ้าลม ไม่อย่างนั้นตายแน่ๆเลย นางสาวเมื่อยอยู่ห่ม ร้อนมากมาย <sighs> โอ้ยเย็นจังเลยฟ้าลมมาแล้ว ตอนนี้น้องรถมาล้อมหัวอีกเทื่อนึงแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า มื้อสวยนี่เฮ็ดไปแล้วมันฮ้อนจะกินข้าวแห้งก็เลยว่ากลับก่อนพอดีมีแต่อันขุดลักหัวไว้ไว้เมิดเลยแล้วเนาะแล้วก็ยังแต่ล้อมน้ำเค็งน้ำเนาะมื้อตอนนี้น้องรถกากับพ่อมาสองคนพอดีแม่ก็ไปซื้อน้ำน้องลี่เฮ็ดเวียกเหือนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงละ น้องรถก็เลยว่ามากับพ่อสองคนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆนิดนึง ตอนนี้น้องรถก็อยู่ที่สวนหญ้านะคะ บรรยากาศเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่ามันบ่ฮ้อนเนาะตอนนี้ เพราะว่าฟ้าบดแล้วตอนนี้ฟ้าบดแล้ว ตอนนี้ก็ ขุดลักหัวไปได้จำมืดแล้วเนาะยังแต่เข่งน้ำเท่านั้นเอง อีกจักน้อยก็จะแล้วแล้วเนาะ ถ้าถ้าแล้วตัวนี้แล้ว แล้วก็มีแต่ แล้วเวียกตัวนี้แล้วมีแต่ไป อีกเวียกหนึ่งเนาะสอน สอนลักหัวส่วนยาง เพราะว่าย่านควายบุเขา เวียกนี้มีทุกมือทุกมือเลยเนาะทุกคน <sighs> เมื่อย สวนยางามงามทุกคน ทุกคนดูสิ แบบว่าที่ที่ขนาด <laughs> น้องรถกับน้องลี่มาว่านแล้วแบบบ่ฮู้ว่านแล้วพากันว่านที่แท้ที่ว่าเนาะ อันแก่นยาสีเป่าก็จะบ่หมดเนาะพอมาเบิ่งก็ไป คือว่านที่แท้เพราะว่า บ่ฮู้แลแล้วล่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เวียกเฮือนแต่ละวันของ ของเฮือนเฮาเนาะมีเวียกอยู่ตลอดเวลาเลย เข่งน้ำนี้น่าจะบ่ดนเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ยาก ถ้าเฮาขุดลักไว้แล้วแล้วมีแต่เข่งนี่ก็บ่ยากเนาะ ช่วงนี้เขาก็จุดไฮจุดอีหยังแล้วมันร้อนนะทุกคน มันร้อนอบเอาแบบว่า มันลมเนาะมันลมตีเอาความร้อนมาแล้วมันก็ร้อนหั้นนะ เมื่อกี้นี้เจออูด้วย อูมาเก็บผักอยู่ริมแม่น้ำสาน ตอนนี้กำลังจะเข่งน้ำเนาะ อันนี้ก็คือไม้ ไม้เอียงก็เขาเอิ้นว่าไม้เข่งน้ำ คือไม้เข่งน้ำเนาะ
ไม่แซมหลักหันยังมีอยู่ไว้คน บ่
ยังบ่นะ
ไม่ใช่หลังจริงๆ
อันเด้ไม่แซมเก่านะ ตอนนั้นเราเอาไปคือว่าบางหลายๆจนว่าออมหมด
มันก็ได้ตักแซมมา
ได้ป่ะ ใส่ไม้อันนี้กึ่งเนาะเพื่อให้มันเค็ง แล้วก็ง่ายต่อการอัน ตอกแด บางคนเขาก็เข่งเทื่อละลักไปเลยบางคนเขานะ ตอกก่อนวะ เดี๋ยวเราจะเข่งลักหนึ่งเป็นลักกึ่งเนาะคือลักแจนี่มันจะเป็นลักกึ่งแล้วเราก็เข่งมาแล้วจึงตอกที่หลังเนาะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเตี้ยนี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะบ่อนอื่นเขาจะเฮ็ดจั่งใด บางคนเขาเจ้าก็จะเข่งเทื่อละลักไป ลักหัวนี้มันอันลักจำเป็นนะทุกคน <laughs> เฮาบ่ได้ล้อมแบบมาตรฐานแล้วเฮาก็ เอาลักไม้ธรรมดาก็ได้เนาะถ้าเฮาล้อมแบบมาตรฐานแบบเป็นหัวแท้ๆเฮาต้องได้แบบ ไปซื้อเอาลักหัวดีๆเนาะให้มันกุ้มหลายปีอันนี้ ประมาณปีหนึ่งสองปีมันก็จะตายกะกระโดกแล้วเนาะไม้อันนี้ ถ้าเราจะล้อมแท้ๆเราต้องเอาลักหัวแบบนั้นเนาะไม้มันป่าเพื่อแบบ บ่ให้ปลวกกัดแล้วมันก็กุ้มเอาดนเลยเนาะ อันนี้เราเอามาล้อมหญ้าไว้บ่ให้งัวเข้าซื่อๆ พอพรางตามันเนาะ ตัดเธอกินแล้วมันก็ยามแบบนี้ แน่แน่แน่หัวมันยังป้อนเข้ามาอีกได้ เฮ้อเพิ่นนะพุ่น พุ่นนะ หัวเพิ่นนะแย่เข้ามาก็ได้บัดนี้ หัวตัวนี้แม่นจ้างเขาเจ้ามา มาว่าอันนั้นให้เนาะมาล้อมให้ตัวนี้นะ ก็เลยว่าแบบหยานๆได้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ดีปานใด เบิ่งลักหัวทุกคน <laughs> สมกับว่าจ้างแท้ๆเนาะ ป้าตัวเห็บ หลายแท้หลายว่า ตอนนี้เค็งแล้วสามหาวเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนนี้เค็งแล้วสามหาวเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ตอกเล็กเข็มปูเนาะเค็งเค็งเค็งไว้แล้วก็พอจึงสิเลาะตอกน้ำหลัง อันนี้มันก็คือเวียกของผู้ชายเนาะทุกคนแต่ว่าเฮือนของรถท่านบ่มีผู้ชายก็เลยว่าต้องได้มาช่วยพ่อเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็มากับ พ่อแล้วก็ แม่แม่มาตัดหน่อเนาะมีแต่น้องรถกับพ่อเนาะเป็นคนเฮ็ด ประมาณนี้ ยังอีกหาวหนึ่งเนาะจะใส่สี่หาวแต่ว่าน้ำมันบ่พอก็เลยว่าใส่สามหาวก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมาสืบต่อ แถวนี้ก็ตัดให้งัวกิน
ตัวมันเชิงแล้วก็มันมัน ตัวนี้ได้
เออน้องนึ่งเหรอบ่เดี๋ยววันที่เซิง
ตัวปูมันยัง มันเชิงแล้ว มันเชิง
แนวโดเทวาเนาะ ให้เขาเทไว้ก็ล่ะ
อืมเหนียวน้อย
แม่มันก็น้อยเอ้ยแม่ ลูกหัวอีตอดมันบ่อันนี้
หกโต
เหนียวน้อยๆนึงเนาะ
ที่น่าเกือบหกโต หนึ่งสอง
ตัวนี้ก็เป็นหาวที่สี่เนาะแต่ว่าน้ำบ่พอยังอีก ยังอีกประมาณสาวไปแมตกาจะฮอดสี่หาวเนาะน้ำบ่พอมื้ออื่นมาซื้อต่อเนาะ มีแต่เข่งเข่งไว้แล้วจะไล่ตอกตอกตอก เดี๋ยวน้องรถก็จะขอตัวกลับก่อนแล้วเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ค่ำละ มีแต่เข่งแล้วแล้วก็ พอเลาะตอกเนาะจังไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องรจนาล้องชานนี้ด้วยเนาะ โอ้ทุกคน ตอนนี้ฟ้าลมแรงมากเลยสงสัยมื้อนี้ฝนต้องตกเลยเนาะ เพราะว่าข่าวอากาศเพิ่นว่าวันที่สี่หาวันที่หกบ่ประมาณนี้แหละ ลมแรงมากเลย นี่ ตอนนี้ก็ลมแรงมากเลยค่ะ สงสัยฝนต้องตกแน่เลยคุณนะคุณไหม อันนี้ก็เป็นเวียกประจำของครอบครัวน้องรถเนาะ ซึ่ง จะมีมาตลอดเนาะทุกคน <laughs> จะบ่คือครอบครัวคนอื่นเนาะ จะมีเวียกหั้นเวียกนี่มาโดยตลอดเนาะ เดี๋ยวน้องรถจะขอตัวกลับก่อนเนาะ จังไดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องรจนาล้องชานดีเด้อเนาะ เดี๋ยวน้องรถกลับก่อนเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ